ครับ ครั้งนี้เรามาดูเงื่อน บ่วงสายธนูนะครับ ลักษณะของบ่วงสายธนูก็ เป็นบ่วงไม่รูดนะครับ ใช้สำหรับ ช่วยคนตกน้ำประมาณนี้นะครับ การผูกก็ทำให้เป็นบ่วงนะครับ ที่เรา มักจะเรียกกันว่า เลข6นะครับ เลข6ไทยนะครับเลข6อาราบิกนะครับ เลข6อาราบิก ลักษณะนี้นะครับ ทับมาข้างหน้านะครับ เหมือนเลข6นะครับ เหมือนเลข6นะครับ จากนั้นใช้ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ สอด มาจากด้านหลังนะครับ เข้าห่วงออกจากห่วงนะครับ แล้วอ้อม เส้นหลักเส้นตั้ง กลับลงห่วงเดิม นะครับ ที่ช่องเดิม นะครับ จับ3เส้นนะครับ จับ3เส้นลักษณะนี้ นะครับ แล้วดึง นะครับ ก็จะได้ ลักษณะของ บ่วงสายธนูครับ นี่ครับ เป็นบ่วง ไม่รูดนะครับ บ่วงไม่รูด นะครับ บ่วงสายธนูครับ